วันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์ให้กับคุณมะม่วงด้วยนะครับ พาน้องโรฮามาดูลิง <laughs> แต่ดูสิครับ โอ้ร้องไห้ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บโรฮาอันยองสิครับ แฟต
Mango Channel
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ FatMango Channel นะครับ EP นี้นะครับ EP นี้นะครับ
ฉันร้องไห้ ฉันร้องไห้ดีค่ะ
ทำไม FatMango Channel ทีไรร้องไห้ทุกทีเลย
โอ้ ไม่
EP นี้นะครับเรามีแพลนว่าจะกลับเกาหลีกันนะครับ
อืม
ก็เลยคิดว่าจะพาน้องโรฮาไปหาอาม่าสักนิดนึงก่อนจะกลับเกาหลีนะครับ ที่จังหวัดชลบุร
อ๋อีชลบุรี
รู้จักเหรอครับ
รู้จักค่ะทำไมไม่รู้จัก
ปกติเนี่ยอาม่าก็จะมาหาที่กรุงเทพซะส่วนใหญ่ แต่ว่าช่วงนี้เขาก็
อืม
<laughs> เป็นเลยครับ วันนี้ไม่ได้มา แล้วก็อีกไม่กี่วันเราก็จะกลับแล้ว ก็เลยคิดว่าเราไปเยี่ยมที่ชลบุรีดีกว่าให้
อืม อืม
น้องโรฮาไปเยี่ยมนะครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่าวันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์ให้กับคุณมะม่วงด้วยนะครับ
ทำไมเซอร์ไพรส์ตลอดอ่ะ
ก่อนอื่นคุณไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนกับลูกนะครับ เพราะว่าเราต้องการเสื้อทีม
โอ้โห
นี่
โอเคโอเค
อ่ะไป แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้พาคุณมะม่วงไปดูเซอร์ไพรส์ที่เตรียมไว้ดีกว่า
อ๋อ อ๋อ ตื่นเต้นนะ
แต่เดี๋ยวก่อนไปเซอร์ไพรส์นี่ปิดตาก่อน จ้า
อุ้ย โอ้เจ็บตามากเลยอ่ะโอ้
เป็นยังไงบ้างครับ
มีอะไรบ้างเซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
ดูในกล้องดูในกล้องแน่
อ๋อมีสีดำโอ้ยโอ้ย
น่า
เดี๋ยว โอ้ยซื้อลมไหมเหรอ อ๋อ ที่รักที่รัก
โอ้โหเรียกที่รักเลยเหรอ ยืมเข้ามาครับ
ยืม ยืมยืมทำไมอ๋ออยากมากก็หอซื้อแล้วใช่ไหม
รถ
เพราะว่าเราอะรถของเราอะไม่มีเลยอะตอนนี้ใครใช่ปะ
อันนี้เขาเรียกว่ารถแห่งอนาคตครับผม อันนี้ test drive ก่อนไงนะ นี่ฮะ <laughs> วันนี้เราจะได้นั่งรถคันนี้กันไปเยี่ยมอาม่ากัน
โอ้โห แต่ว่า ใหญ่มาก
ใช่ สวยมากใหญ่มาก
ว้า
และนี่ก็คือรถ
ว
Ford Everest Titanium Plus นะครับ นี่
สีสวยมาก
รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับสีน้ำเงิน Deep Crystal Blue นะครับแล้วรถรุ่นนี้นะเป็นรถ SUV ต้นแบบของครอบครัวเลยนะครับที่จะทำให้เราทั้ง3คนแล้วก็ทุกๆครอบครัวเลยไปถึงจุดที่หมายอย่างปลอดภัยแน่นอนนะครับผม
ใช่ ดูแข็งแรงมากนะ
สีเท่ไม่พอนะครับนี่มาดูด้านหน้ากระจังรถนี้นะครับนี่เป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ลวดลายแบบ3มิติเลยนะครับแล้วก็รถทุกคันนะครับจะมีตัวหนังสือเอเวอเรสต์ตรงนี้ทุกคันเลยนะครับโอ้โหเป็นยังไงบ้างครับสวยงามมากใช่ไหมครับ ต่อให้ผมอุ้มลูกแบบนี้นะครับจะขนของก็ไม่ยากอะไรครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ แน่เป็นยังไงครับแค่เอาเท้าปาดไปที่ใต้รถนะครับประตูก็เปิดอัตโนมัติเลยนะครับผมกว้างขวางแต่ถ้ายังกว้างไม่พอไม่ยากครับเพียงแค่คุณกดปุ่มตรงนี้ครับกดปุ่มตรงนี้นะครับเป็นพับเบาะไฟฟ้านะครับแค่กดเบาะก็พับลงไปครับ
ร้อนมากอยากจะขึ้นรถค่ะ
<laughs> งั้นคุณไปขนของเลยครับ
คุณสิยูสิยูไป
โอเค อันดับแรกเลยต้องเอาคาร์ซีทของลูกขึ้นก่อน เรียกว่าเป็น ISOFIX นะครับผมตัวล็อกแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นรถรุ่นเก่าเนี่ยจะไม่มีตัวล็อกสำหรับ safety ตรงนี้นะครับเราก็แค่จิ้มเข้าไปเอง จึ๊กเรียบร้อยติดตั้งคาร์ซีทง่ายมากเลยแค่นี้ก็ปลอดภัยพร้อมเดินทางครับผม ไปเดี๋ยวเราไปลองขับกัน
Now I'm bulletproof. You might find your gun, but I'm flying high. I'm bulletproof. I will never touch the ground. You can never bring me down. You can.
อันนี้ปกติอะถ้ารถ สูงแล้วก็ใหญ่คือเช็คไม่ใช่หรอคะแต่อันเนี้ย <laughs> สบายมากเลยอะ
ครับ
ว่องมาก
ปกติเนี่ยถ้าเป็น สมัยก่อนเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบรถสูงๆรถใหญ่ๆเลยนะเพราะว่าเวลาขับมันจะเด้งกระเด้งกระเด้งใช่ไหมแต่นี่นิ่มนะเหมือนรถเก๋งเลยอ่ะ
ค่ะ อืม ใช่ไม่เป็นไรแต่ว่าเป็นห่วงคือลูกค่ะไม่สบายตัวไหมแบบนี้แต่ว่าโอ้รัวเงียบเลยอะจะนอนด้วย
อ่า ทำไมคุณถึงอยากจะไป เกาหลีล่ะครับ
ช่วงเนี้ยก็ ทำงานก็ไม่ได้
คืออย่างช่วงนี้โควิดเยอะมากเลยใช่ไหมครับแล้วก็เกาหลีก็มีอยู่เรื่อยๆครับคือมีอยู่500 600 700อยู่ประมาณนี้ไม่ดีขึ้น
อืม
<laughs> แต่ก็ไม่แย่ลงนะแต่ของไทยช่วงนี้หนักมากเลยยังไงก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองกันให้ดีนะครับอย่างเราเนี่ยก็อยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหนเลย
ใช่ ใช่ วันเนี้ยมีอยู่บ้านตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่วันนี้แค่หาแม่แล้วก็แป๊บเดียวดูทะเลได้ไหมอ่ะแค่ดูวิวแบบนี้เพราะว่าอันนี้โรงใหม่ด้วยก็เลย
ได้ครับ ไปชิวๆใช่ไหม
<laughs> ชิวๆนิดนึง
ขับรถรับลมชิวๆ ครับหลังจากที่ขับมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันสบายเหมือนกันนะ เพราะว่าเรามีเทคโนโลยีในการช่วยขับขี่ขั้นสูงให้เยอะมากๆเลย
อืม
คุณดูสิ
ใช่เยอะมาก
ฟังก์ชันเยอะมากเลยนะครับ ทั้งระบบควบคุมความเร็วนะครับ ที่จะช่วยรักษาระยะห่างแบบอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้า
อืม
ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ และอันนี้ดีมากๆเลยนะครับ มีระบบตรวจจับลมยางนะครับ ซึ่ง Ford เนี่ยเป็นยี่ห้อเดียวเลยนะครับ ในกลุ่มรถ PPV นะครับ ที่มีระบบนี้มาให้ทำให้เราสามารถเช็คลมยางในแต่ละล้อเนี่ยได้เลยนะครับ ในระหว่างเดินทาง หรือว่าถ้าล้อไหนเกิดไปเหยียบอะไรเข้าเนี่ย แล้วเกิดความผิดปกติ เราก็สามารถรับรู้ได้ทันทีเลยนะครับ
อืม อ๋อ
เป็นไง
ดีสิ
<laughs> เวลาเดินทางไกลเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ แล้วก็ที่เขาบอกมานะครับ คันนี้มีระบบตรวจจับคนเดินถนนด้วยนะครับ
เอ๊ะเหรอ
คุณลองเดินดูไหม
เอาเดี๋ยว
<laughs>
คุณเดินดีกว่า
ด้วยการป้องกันที่แบบว่าขับอยู่นะครับ คนเดินตัดหน้าเบรกอัตโนมัติครับ
โอ้ ลองอ่ะลองอ่ะ
<laughs> อยากลองป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ยังมีระบบช่วยจอดอัจฉริยะด้วยนะ เหมาะกับคนที่มีครอบครัวมากๆเลยนะครับเพราะนอกจากจะสะดวกสบายแล้วเนี่ยเขายังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นพิเศษด้วยนะครับ
ใช่ อ๋อ
คนขับก็สบาย คนนั่งก็รู้สึก
สบาย
และ
ปลอดภัย
ปลอดภัยด้วยนะครับ หายห่วงเลยนะฮะเวลาเดินทาง ถึงจุดพักรถแล้วให้น้องโรฮาได้ขยับยืดแข้งยืดขานิดนึง
บอกพ่อเอาสบักต่อยครับ
กุย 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 โอเค
โอเค
นอนสบายอารมณ์ดีเลยใช่ไหมครับ สงสัยต้องซื้อรถใหม่ให้แล้วมั้งใช่ไหม แล้วตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ถึงอย่างปลอดภัยนะครับผม เดี๋ยวเราลงไปให้โรฮา say goodbye อาม่าสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าใกล้จะถึงวันเดินทางกลับเกาหลีแล้ว ที่นี่ก็เป็นบ้านของน้องสาวผมนะครับ แม่ผมก็มาอยู่ที่นี่ เป็นสถาบันสอนภาษาจีน ที่นี่อยู่ที่บ้านบึงนะฮะ ใครอยากเรียนภาษาก็มาเรียนที่นี่ได้
อ๋อ
แต่ว่า
เขาเก่งมากเลยอ่ะ
ถ้ามาไม่ได้เรียนออนไลน์ได้นะ
แล้วฉันเรียนได้ไหมคะ
ได้ครับ จ่ายตังค์ด้วยนะ
โอ้โห
<laughs> จำได้หรือเปล่า เป็นไง
มอง มองมอง ไม่ร้องเนาะ
โอ้โหจะกินเลย จะกิน ดูดหลอดเป็นแล้วนะ
ดูหลอดไปแล้วเหรออ่ะงั้นเอาอันนี้ไปอันนี้ไม่มีหลอดละ
จะกิน
เข้าปากอย่างเดียวเลย
วันนี้พาทัวร์ร้านค้าอันนี้ขายที่ไหนนะฮะมะม่วง
ขายใน Shopee Lazada นะคะ สามารถไปช็อปกันได้ค่ะ
ร้านชื่อ
ใคร
Chinese by พี่แก้มเขียนติดกันเลยนะครับ
กิน
โอ้อันนี้ด้วยว้า
อันนี้เป็นแบบร้อนเองก็คือไม่ต้องใช้ไมโครเวฟ
ค่ะ อ๋อร้อนแรงด้วยอันนี้ซื้อนะคะเพราะว่าอยากกินชอบมากเลยอ่ะ
นะ
ยังจัดไม่เสร็จ
ยังไงก็เข้าไปดูใน Shopee Lazada ร้าน้ชื่อ
โอ
Chinese by พี่แก้มนะครับเขียนติดกันเลยนะครับ
ค่ะ
ใช่
พาน้องโรฮามาดูลิง <laughs> ที่เขาสามมุกแต่ดูสิครับ ไม่พร้อมดูเลยครับ รถนั่งสบายมากเลยไม่ยอม
โอ้
ไม่เคยหลับแบบนี้นะดูลิงกันดีกว่า
ลิงอยู่ไหนโอ้นี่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  นี่
โอ้
ลงเลย
นี่เดี๋ยวให้อาหารลิงด้วย มาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
โอ้โหไม่กล้าให้ หยิบสิ
เบื่อแล้วบานาน่า
ไม่ชอบกินกล้วยเหรอเดี๋ยวเอานี้ไปเลย เอาผักไป อุ้ย อุ้ย
กลัว
ไปไปไปพวงใหญ่เอาไปเลย
อู้
ตอนนี้นะครับก็พาน้องโรฮาไปดูลิงเสร็จแล้วนะครับแต่อยากจะบอกว่าที่ชอบมากๆเลยสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ Ford Everest Titanium Plus เนี่ยก็คือตรงนี้นั่นเองนี่ Panoramic Moonroof นะครับผมเปิดออกมาครับแล้วก็จะมีกระจกบานใหญ่ตรงนี้ซึ่งเปิดได้กว้างมากๆเลยนะครับโอ้เป็นความใฝ่ฝันเลยนะครับที่อยากจะมีแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราเปิดแบบนี้แล้วเราไปขับรถกินลมกันริมทะเล
I would give it all up, give it all up, give it all up for you. I would give it all up, give it all up, give it all up. I would give it all up, give it all up, give it all up for you. I would give it all up, give it all up, give it all up.
แล้วนี่ก็เป็น one day trip นะครับ
อ้า
ที่พาน้องโรฮามาไหว้อาม่าก่อนที่จะกลับเกาหลีนะครับผม
ค่ะ
ครอบครัวเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ นี่ครับ Ford Everest Titanium Plus นะครับ
<laughs> ดีมากเลยค่ะ รอนะคะรอนะ
ที่ ขอบคุณมากๆเลยที่พาเราเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
จากที่ลองขับมานะครับ ความรู้สึกจริง ๆ เลยนะครับโหอยากบอกว่าขับสบายมาก
สบายมาก
สมรรถนะของรถยนต์ดีมาก แล้วระบบต่างๆ เนี่ยจะช่วยเน้นในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ความสะดวกสบายนะครับไม่ว่าคุณ
ค่ะ ค่ะ
จะใช้รถเดินทางในสไตล์ไหนนะครับ จะขับใกล้ๆหรือว่าขับไกลๆเนี่ยเรียกได้ว่าเหมาะกับทุกครอบครัวแน่นอนนะครับ ยังไงถ้าใครสนใจพวกรถ SUV นะครับ แนะนำเลยว่า
แนะนำจริง
คุณจะไม่ผิดหวัง แล้วก็ใครที่ต้องการที่จะ Test Drive แบบผมนะครับ ที่ Ford นะครับเขามีบริการส่งรถให้คุณด้วยนะครับได้ลองรถ
ๆอ๋อ
ใครอยากจะลองนี่นะครับ Ford Everest Titanium Plus หรือว่ารถรุ่นอื่นๆ ก็ติดต่อกันได้นะครับ ที่ call center Ford นะครับ 1383 โทรไปเลย และที่สำคัญนะครับ
อ่า
ไม่ต้องห่วงเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าทางศูนย์เนี่ยเขาจะทำความสะอาดแล้วก็ฉีดฆ่าเชื้อให้ก่อนเลยนะครับ
สบายเลยค่ะไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
นี่รถสวยมาก ให้มา
สวยไหม
นี่ สงสัยฟอร์ดต้องเรียกมาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วแหละ ดูสิ วันนี้เรา
บ๊ายบาย
3 คนต้องลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
หวังว่าทุกคนจะสนุกกับ EP นี้นะครับ แล้วก็อยากลองรถโทรไปที่ call center Ford 1383 ฝากกด Subscribe กดไลค์
แล้วก็ กดคอมเมนต์นะคะ
ไลค์แชร์ให้กับช่องเราด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้เรา 3 คนลาไปก่อน Fat
แมงโก
Mango Channel ลุ้นว่าจะร้องไห้ไหม
จะร้องไห้หรือเปล่า
ไม่ร้องแล้ว
เออทำไมอ่ะสงสัยอ่ะ
เขาบอกว่าไม่ชอบ Fat Mango หรือเปล่า ไม่มีชื่อโลฮา
ทำไม อ๋อแปดใช่ไหม
Mango โลฮา บ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ย เห็นไหมบอกโลฮาปุ๊บไม่ร้องแล้วเห็นไหม้
โอ
บ๊ายบายครับ
ย บ๊ายบาย안녕.